ครับ มองทางนี้ดู คนน้อยนะครับรถน้อย ตอนนี้คือจังมาเฮ็ดศาลาองค์เป็นคนนี้ ศาลา คนมา จอดตรงไหนละ เอ้ามีถนนขึ้นมาดู
สวัสดีค่ะ FC ค่ะช่องหลังบ้านทนายอุทัยค่ะ วันนี้หลังบ้านมีโอกาสผ่านมาทางนี้นะคะ
นี่ไป ถ่ายดูนี่ไหม
หลังบ้านเห็นวิวสวยก็เลย
เส้นทางอะไร
อดใจไม่ได้นะคะ FC ไทย
เส้นทางอะไร
ฝาก FC หน่อยนะคะ
นี่มีแผนที่ด้วยเนี่ย
อันนี้สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอกุดข้าวปุ้นและอำเภอข้างเคียงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะ FC ค่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเยอะเลย
ตัวนี้ผาชนะใดตัวนี้น้ำตกภูหลวง
ผาชนะใด อันนี้คือ3,000 โบก
ผาโศกนี่ไงผาโศกก็มีเนาะ
ผาโสงนี่ไปมาแล้วนะคะ
ยังไม่ไป
จริงเปล่า
นี่มีน้ำนี่ไงกุชชี่เมืองไทยนะยังไม่ได้เคยไป
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้
ทีนี้ถ้าดูนี่ดูตรงนี้ คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณอยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้ที่อยู่
มันก็จะมีวนอุทยานผาหลวงเนาะอยู่ที่ศรีเมืองใหม่ถ้ำปาฏิหาริย์อะไรทั้งโซนนี้จะเยอะกว่าเนาะ
นี่เลยค่ะ นี่คือสถานที่ อันนี้เราอยู่ตำบลแก่งเค็งเหรอ
นี่วัดขุมคำที่ใกล้เราที่ว่าเราจะถ่ายเมื่อกี้นะ
ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คุณตัวที่เราอยู่คือตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ FC จุดที่2 นี้นะคะ
วัดโพธิสัตว์ภูนกเต็นนะครับ
นี่นะคะ มุมสูง
แล้วก็นี่นะครับ
วัดคล้องคำ ก็คือนี่คือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ สตรีทอบ้านบ้านฟ้าหวน
นี่ คือวัดโพธิสัตว์ภูนกเต็นก็คือตรงนี้นะครับ
ไป FC เราไปดูกันนะคะ ภูมิทัศน์โดยรอบหลังบ้านขึ้นมาถึง
คุณอยู่ที่นี่มีเสาเฉลียงด้วยภูคล้องคำ
ตรงนี้นะคะ
นี่
ศาลาแล้วก็ทางขึ้นแบบนี้นะคะ FC มองลงไปด้านล่าง
ก็ไม่สูงเท่าไหร่เนาะน่าจะเป็นที่จอดรถทั้งหมดหรือเปล่า
นี่ค่ะ ไปค่ะ เราไป ไหว้พระกันนะคะ
เราไปขึ้นศาลานู่นไหมเราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าไหม
เราขึ้นตรงนี้ค่ะ ไปค่ะ FC
นี่ไปศาลานู่นนะ
อันนี้คืออะไรคะ อ่านที่พ่อใหญ่ สวนเหรอ สวนแดนเทพเหรอ ใช่ไหม
แดนเทพเฉยๆข้างหน้าเราเป็นอาคาระโบราณ
โอ้ รู้อีก
นะ ฉันไป แต่ก็ ถ่ายไว้แค่นี้กัน
ใช่ไหมใช่ไหมคะ FC พ่อใหญ่อ่านผิดหรือเปล่า
ข้างหน้าน่ะมันไม่มีอะไรมันเป็นอาคาระ
เหรอ
แต่ข้างหลังมันแดนเทพนะ
อืม ไปจ้ะ FC ไปกัน
คิดกัน นี่ถ้าตัดแต่งแบบนี้ก็สวย
มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ FC
ที่นั่งก็น่าจะนั่งได้สบายเนาะ
ใช่
ไม่ได้แต่ฤดูฝนนี่น่าจะมีน้ำ
น่าจะสวยเนาะฤดูฝนนะคะ FC
ลงเป็นชั้นๆนะ ฤดูฝน เนี่ยก็มีที่นั่ง ใต้ต้นไม้
FC จ๋า โปรดสังเกตเสียงหายใจพ่อใหญ่นะคะ
นี่ดู เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะครับขึ้นมาประมาณนี้ก็เหนื่อยแล้ว แต่บรรยากาศดีมากนะนี่
ที่เชใช้นี่เพราะว่าเหนื่อยนะคะ FC
คือต้นไม้ไอ้นี่คือต้นอะไรเนี่ย ต้นกระบอกบ่
อันนี้คือต้นกระบอกจ้า
โอ้แบบสวยเลยนะครับ
ทาง เนี่ยค่ะ
ส่วนมาก ปรับ ภูมิทัศน์
หลังบ้านก็หอบนะคะไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่ โอ้ย เอาเรื่องนะคะ FC
โอ้ บ่ธรรมดาเลยครับ
เสียงหายใจ น่ามีด้วยนะคะนะ ต้นไม้นี่น่า จะไม่พอน้ำเนาะ
ขึ้นนี่ทำไม
น่าจะแดดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อาจจะแดดแล้วก็
ต้นติ้วด้วยนี่
น้ำไม่อยู่เท่าไหร่นะ
ต้นติ้วนะคะ FC รู้สึกจะไม่พอน้ำ
แต่ก็อยู่หินลงเขาแล้วนะ
ก็คงจะปรับตัวได้แหละ องค์พระแม่เจ้าธรณี
แสดงว่ารถมันขึ้นมานี่ได้เลยนะ
แล้วก็
ไม่ได้เลย
องค์เทพพุทธานะคะ FC
แสดงว่า
องค์พระแม่ธรณี องค์พระเทพพุทธาลูกขออนุญาตบันทึกวิดีโอ ทำคลิปนะคะ พ่อใหญ่เดินถึงแล้วนะคะ FC หลังบ้านขออนุญาต มองย้อนกลับไปด้านนั้นให้ FC ดูนะคะ สูงไหมคะ FC สูงมาก โน่นค่ะด้านล่าง จะเป็นแปลงเกษตรแล้วก็สวนยางพารา เห็นหมดทุกมุมเลยนะคะนู่น มองมุมสูงมีควันไฟด้วยนะคะ ไปกันจ้ะพ่อใหญ่ไปหอบซี่โครงบานตรงโน้นแล้ว อันนี้หลังบ้านขออนุญาตถ่าย อันนี้คือ ต้นรังนะคะ FC นี่คือหมากรังแห้งแล้วนะคะ นี่นะคะ FC ค่ะ
ไม่เดินถ่ายช่วงนั้นเดินไปถ่าย
ลุกนะคะ คนลุกค่ะ FC สาธุสาธุสาธุ
กำลัง
ลูกขออนุญาตบันทึกวิดีโอ ป้า ใช่ใช่ใช่ ป้า ไป ไหว้เจ้าที่ก่อน ขอพรให้คลิปปังๆ100 ล้านวิว100 ล้านวิว จ้ะ แต่ก่อน เจ้าย่า
ต้นอะไรมัน ที่เก็บเหรอ โอ้ที่เก็บก็ไม่มีแล้ว
ก็ไหว้ด้วยใจนี่แหละ
รู้สึกจะไม่พัฒนาละ
หลังบ้านขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ดูเห็นเสื่อมอย่างนี้
วาย <laughs> ขาสั่นเจ้าค่ะ
โอ้ย
FC เจ้าขา โอ้ย เสียว
ทันเลย
เสียวหลัง
โอ้ยไม่ไหวละ
ไม่ไปใกล้หรอกนะคะ FC จ๋าดูนะจ๊ะ FC จ๋าขอกอดต้นไม้แน่นๆ
ก็จะมีภูเขาอยู่ตรงนู้นอันหนึ่งเฮ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เกิดตัวนี้หลุดลงมา เรียบร้อยนะ
<laughs> พ่อใหญ่บอกอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ FC ดูนะคะ
ก็จะมีภูเขาเป็นหย่อมๆเนาะ
ตรงนั้นมีน้ำด้วยนะพ่อใหญ่เห็นไหม
น้ำไหน
นั่นน่ะโน่ค่ะ มีหนองน้ำบักใหญ่เลยเห็นไหมจ๊ะ
ไหนหนองน้ำ
บักเอฟเลยข้างๆรถคันสีขาวๆนั่น ข้างบนจะเป็นภูเขาอีกชั้นหนึ่งนะคะ FC ตรงนี้ตรงข้างล่างนี้น่าจะเป็นป่าเลยแหละนี่ แต่ตรงนั้นไปจะเป็นจ้า
อ๋อที่หนองน้ำก็จะเป็นน้ำที่มันไหลเป็นคลองนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็จะไปโน่นนะเป็นทุ่งนา
ฝั่งนู้นก็ยังเป็นไทยอยู่นะครับประเทศไทยอยู่นะเพราะว่าเรานี่อยู่ระหว่างกึ่งกลางเลยนะต่อไปมันจะมีเลียบโขงก็ต้องไปอีกประมาณ 30-40 กิโลเมตรแล้วนะ ถึงโพไซแล้วเลยโพไซไปถึงจะมีโขงตอนนี้คือพื้นที่เนี่ย เป็นหมู่บ้านอยู่ในเป็นภูเขาที่อยู่ใน พื้นดินที่ข้างในนะครับไม่ได้ติดโขงอะไร
อันนี้คือฝั่งทางทิศตะวันออกของวัดนะคะ FC ลานนี้นะคะ
โอ้เดินเดิน นี่ จุดชมวิวแต่ระวังหน้าผานะ ว่า ตรงนี้ก็สวยอยู่ แต่ระวังหน้าผาก็คนนี้ลงไปเห็นรอยดู
อันนี้คือเถาของต้นกอยนะคะ FC
ทำไมคุณก็ทิ้งขยะลงนี่
นี่นะคะ นี่ดอกกอยนะคะ
ทำไมนิสัยแบบนี้ก็ไม่รู้
นี่นะคะ
ก็น่าจะเป็นที่จอดรถเลยนี่
จุดชมวิวระวังหน้าผาจ้ะสั้นกิ่งดิ่งเลยนะคะ FC เจ้าขา ก็ยังดีนะคะที่ด้านล่างยังมีอีกชั้นหนึ่งรองอยู่ สั้นกิ่งดิ่งเลยนะคะ
น่าจะเป็นต้นปาล์มนะนี่ นั่นน่ะต้นอินทผลัมต้นปาล์มนี่แหละ เขาปลูกไว้นี่ ตัวยิบยิบ
ปาล์มปาล์ม
ปาล์มอินทผลัม
ปาล์ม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 จะปาล์ม
ปาล์มมีหนามขนาดนี้ป่ะ
มีน้ำขนาดนี้แหละ
อ๋อ ดำน้ำมาจาก
ฝั่งนี้นะคะ ด้านล่าง
น้ำ
ก็ยังเป็นสวนยางพารา แต่ถ้าเลยขึ้นไปก็ขึ้นตีนเขานะคะ อันนี้อยู่ทางทิศเหนือนะคะ FC อ๋อตรงเสาเฉลียงมีพระพุทธรูป สาธุ ลูกขออนุญาตบันทึกวิดีโอเพื่อทำลงคลิปนะคะ
สุดยอดเลย โอ้กุฏิหลังนี้
ไปค่ะ ไปลอดซุ้มอุโมงค์กัน
ลอดอุโมงค์
จ้ะ
อุโมงค์นั่งสมาธิ
มีอุโมงค์ด้วยนะคะ FC
ไปไม่อยู่ข้างเลย ก็มีพระอยู่ด้วย
มีพระด้วยนะคะ
มีตรงนี้ด้วย
สาธุเจ้าแม่
โอ้มีแอ่งน้ำด้วย
ลูกขออนุญาตผ่านนะคะ
ถ้ำพระเนาะ
ลูกขออนุญาตบันทึกวิดีโอนะคะ
มีถ้ำ
สาธุ
โอ้ยหน้าฝนนี่น่าจะสวยเลยมี พวกต้นไม้ใบหญ้าสวย มีแปลงดอกไม้ด้วยแต่ไม่ต้องรดเนาะ
ทางนี้นะคะ FC รู้สึกทางนี้จะเขียวชอุ่มกว่าทุกทิศที่หลังบ้านถ่ายเลยนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน ไปดูกันค่ะ
ก็จะเป็นผาหินเนาะ ตรงนี้จะเป็นผาหิน เอ้า ตรงนั้นมีกุฏิด้วย ดู กุฏิพระ ถ้าจะเดินมาตรงนู้นนี่ขึ้นกุฏิที่อยู่ใต้ข้างก้อนหินนี่น่าจะเป็นแบบ อยู่ในถ้ำอะเนาะ ก็เลยทำสังกะสี
อ๋อ อ๋อ ใช่ๆเป็นชั้นชั้น
กันฝนเป็น ท่านน่าจะลงแถวนี้เหรอ กุฏิข้างล่างนี่ หรือว่าเดินฝั่งนู้นน่าจะเดินฝั่งนู้นนะ มากกว่า
พ่อใหญ่เราไม่เข้าไป ใกล้ๆกุฏิเพื่อนหรอกมา
ที่ดู ทางเดินข้างล่าง
ไม่ไปจะไม่ไปอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเพื่อนจะมันจะไปรบกวนความสงบเพื่อนมา เราเดินลงทางเก่าเรา
โอ้ยร้อน ร้อนมากเนาะ
พ่อใหญ่บ่นแล้วนะคะ
หน้าฝนอาจจะสวยอยู่
หน้าฝนจะ ค่ะ FC ตรงนี้นี่นะคะ เจอน้องมาคุณแล้วน้องมาคุณจอดอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็จะลัดลงไปนะคะ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ FC ดูประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC ค่ะ มีอะไรพูดคุยเมนใต้คลิปได้เลยนะคะ
ถ้าจะลงไป พักได้นะ
สวัสดีค่ะ